สวัสดีพี่บอมแล้วก็ investor ทุกคนครับ
เชิญเลยครับ
โอเคได้เดี๋ยวไปเส้นเรื่องหลักก่อนแล้วกันนะครับของวันนี้เนาะก็จริงๆแล้วตลาดในช่วง week ที่แล้วเนี่ย ก็กลับมาเป็น sell off นะครับคือวันจันทร์ก่อนหน้าเนี่ย ก็มีการ reopen นะแต่ทีนี้เนี่ยตลาดก็ปรับตัวขึ้นมาในช่วงต้น week นะครับแล้วก็ไอ้ระหว่าง week เนี่ยมันจะมี narrative ที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือว่าพอ reopen แล้วเนี่ยเขาดันไม่ได้เอาตัวเลขเศรษฐกิจกลับเข้ามารายงานในเร็วๆนี้ ตลาดก็เลยแบบอ้าวฉันก็อยู่ในช่วง Data Fog นะคือแบบเป็นช่วงที่ไม่มี Data นะครับแล้วพอไปเจอคณะกรรมการเฟดเนี่ย week ที่แล้วเนี่ยน่าจะออกมา hawk หลายคนมากนะทำให้ตอนนี้ตลาดก็ คิดว่าไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นนะในการที่เฟดจะลดดอกเบี้ยได้ในเดือนธันวาคมนะครับก็เลยเป็นภาพของการ sell off ขึ้นมานะ week ที่แล้วก็คือค่อนข้างจะดูค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดดูในตามภาพนี้คือ week ที่แล้วเนี่ย ตัว index ของแต่ละตัวเนี่ยนะก็ค่อนข้างผสมผสานนะครับคือต้องบอกว่า ข่าวดีข่าวร้ายเนี่ยมันมาคนละช่วงกันนะครับคือบางช่วงข่าวไม่ดีมันมาช่วงเช้า ตลาดเอเชียก็ลงนะแล้วพอข่าวดีมันกลับไปดีในช่วงประมาณกลางคืนตัว US มันก็ขึ้นเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นคือ week ที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างผสมผสานนะครับแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือว่า ในวันศุกร์เนี่ยจริงๆแล้วตลาดส่วนใหญ่ปรับตัวลงนะก็คือ narrative เรื่องที่ว่าเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนั่นแหละแต่ของ US เนี่ยมัน rebound ขึ้นมานะครับในวันศุกร์ถ้าเกิดดูกล่องซ้ายสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว S&P 500เนี่ยมัน flat นะจริงๆมันลบก่อน 90 จุดนะครับในช่วงต้น session นะแต่มัน rebound กลับขึ้นมาปิดที่เดิมนะครับตัวที่นำขึ้นมาก็จะเป็นพวก Tech NASDAQ แล้วก็พวก Small Cap นะครับถ้าเราจะเห็น NASDAQ เนี่ย flat แล้วก็ Russell 2000 เนี่ยบวกนิดนึงนะครับอันนี้คือภาพพัฒนาการล่าสุดนะครับ future วันนี้เองตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับ future NASDAQ เองก็บวกอยู่ 0.5% นะครับก็หลักๆมาจาก แรงหนุนของหุ้น Google ด้วยนะตอนนี้บวกอยู่น่าจะ 6% นะครับตัว Pre-market เพราะว่า มันมีรายงาน 13F นะที่ Hedge Fund เข้าไปซื้อค่อนข้างเยอะ ในช่วงวันเสาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Berkshire Hathaway เอง ตัวของ Soros Fund แล้วก็Stanley Druckenmiller ก็มีการ add new entry เข้าไปเหมือนกันสำหรับตัว Google นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูตามราย sector นะ week ที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างแฟลตนะครับตัวที่ลงแรงก็จะเป็น consumer discretionary นะแล้วก็หลักๆก็คือ Tesla นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่นำขึ้นมาก็จะเป็นตัว healthcare นะครับก็กลุ่ม pharma ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็ Eli Lilly ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำall time high ขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาได้ดีก็ตามราคาน้ำมันนะครับก็คือตัว Energy นะส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยก็ผสมผสานนะครับออกไปในลักษณะที่เป็นการพักฐานมากกว่านะแล้วก็จะมี tech ที่อยู่ซ้ายมือสุดนี่แหละที่ฟื้นขึ้นมาได้นะครับหลักๆก็มาจากช่วงวันศุกร์นะที่เขา perform ได้ค่อนข้างดี นะครับก็ narrative จริงๆตอนนี้ผมก็ยังมองเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือว่า evidence ที่เราได้เพิ่มเติมสำหรับตัว tech sector นะครับหรือแม้แต่ตัวญี่ปุ่นเองก็ดีนะเพราะว่างบแบงก์ออกมา3ตัวนะครับก็เดี๋ยว
อืม
wrap up ให้ฟังสั้นๆด้วยก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือ earning หรือว่า bottom up เนี่ยก็ผ่าน week ไปแต่ละ week มันก็ bullish ขึ้นเรื่อยๆนะครับ week ที่แล้วก็จะมี AMD Analyst Day ด้วยนะก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ macro มันกลับมา concern ละกันนะครับก็อาจจะดูที่ภาพนี้ก็ได้นะภาพนี้จะเป็นจำนวน basis point นะครับที่เฟดที่ตลาดมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยในเดือนตุลาคมเท่าไหร่นะก็คืออันนี้ก็เอามาให้ดูในต้นปีนะครับว่า ก็เคยมองไปถึงแบบเดือนตุลาเดือน December เนี่ยตลาดเคยมองว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย 1% ก็มีนะในช่วงกลางปีนะแต่มันก็ค่อยๆปรับจูนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในช่วงประมาณสักเนี่ย ปลาย Q3 เข้า Q4 เนี่ยมันก็จะมองประมาณสัก50 basis point นี่แหละนะครับที่ตลาดมองเนาะแต่มันค่อยๆ price out ออกเรื่อยๆครับมาเหลือประมาณสัก25บ้างแล้วก็ตอนนี้คือเหลือแค่11 pip อะแปลว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยมองไม่ถึงครึ่งนะหมายถึงไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำนะครับที่คิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใน week นี้เรามองว่า narrative สำคัญจะมี2เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยคือ week นี้จะเป็นการกลับมารายงานตัว non farm อีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นวันพฤหัสช่วงประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนี่ยแหละ รอบนี้จะเป็น non farm เดือนกันยานะครับแต่จะยังไม่มีตัว unemployment rate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันพอจะเป็น data ที่มันแบบทำให้เฟดเนี่ยเห็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยปรับโทนในการพูดได้ไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า19คนเฟดเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะประมาณสัก3ใน4อ่ะที่ออกไปทาง hawk นะครับแล้วก็แค่ประมาณสัก1ใน4อ่ะที่ยัง dovish อยู่นะครับตลาดก็กังวลเรื่องนี้นะครับอีกเรื่องนึงก็คือจะเป็นงบ Nvidia นะที่จะออก เช้ามืดวันพฤหัสก็คือคืนพุธข้ามไปพฤหัสนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา preview แล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเคเดี๋ยวนะจริงๆ week ที่แล้วจะมีงบหุ้นจีนด้วยเนาะโอเคผมพาไปดู เรื่องสำคัญของเราเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะ ก็ งบนะครับภาพรวมก็ไม่ได้ต่างจาก week ที่แล้วที่เล่าไปนะเพราะมันรายงานน้อยมากแล้วตอนนี้นะ 92% ละนะครับแล้วก็ตัว ratio ต่างๆยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ growth 11.5% surprise ประมาณ 7 นะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับเราจะเริ่มเห็น speed ของการปรับขึ้นเนี่ยตอนนี้ช้าละนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วนะครับก็จะเหลือเนี่ยช่วง week นี้ week หน้าเนี่ยแหละที่เป็น Nvidia แล้วก็จะเป็นพวก retail นะครับแล้วก็ช่วงต้นเดือนหน้าจะเป็นพวก Broadcom แล้วก็ Oracle นะครับ อ่ะ โอเคอ่ะทีนี้อีกเรื่องนึงที่อยากให้ดูนะครับ ตัว top line ตัว bottom line ดี margin ก็ดีเหมือนกันนะ margin ของ S&P 500เนี่ยตอนนี้ net margin เนี่ยอยู่ที่ 13.1% นะก็ต้องบอกว่า all time high นะตั้งแต่ FactSet เขาเก็บมาหลังปี 29 นะครับแล้วก็ margin เนี่ยขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย7ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะเพราะฉะนั้นภาพนี้มันบอกอะไรมันบอกว่า ไอ้เรื่องของ tariff เนี่ยจริงๆที่ตลาด concern เนี่ยผมว่าดูจาก Data เนี่ยผมว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทในอเมริกาเนี่ยเขาปรับ เรื่องของกลยุทธ์หรือว่าการทำ business เนี่ยให้มันอยู่กับ tariff ได้พอสมควรนะครับเพราะจริงๆแล้วใน earning call รอบนี้นะครับ โอเคใน earning call รอบนี้นะครับการ mention ถึงคำว่า tariff เนี่ยของจำนวนบริษัทใน S&P เนี่ยมันลดลงแล้วนะ มันเคย mention หนักๆก็คือ Q1 นะครับแล้วก็ค่อยๆลดลงตอน Q2 แต่ยังเยอะอยู่นะแล้ว Q3 เนี่ยมันเริ่มกลับลงมาแล้วคือก็ลงมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นแปลว่าmanagement หน้างานเนี่ยคือเขาก็มองเรื่องนี้มันคือมันอยู่กับเขาได้แล้วอ่ะนะคือมันไม่ใช่เรื่องกังวลแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเร่งปรับ supply chain ปรับการดำเนินธุรกิจเนี่ยให้มันมี tariff เนี่ยอยู่ในสมการมากขึ้น อ่ะน่าจะได้แล้วนะครับซึ่งผมว่ามันก็ทนทานนะเพราะว่าไม่งั้น net margin เนี่ยมันคงไม่ระดับall time high ได้นะครับตอนนี้ที่กลับมากังวลแทนก็จะเป็นเรื่อง gov shutdown นั่นแหละนะครับที่จะมีการ mention ขึ้นมา76บริษัทนะก็อันนี้น่าจะเกือบ new high นะครับแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยเรารู้แล้วว่ามัน reopening เนี่ยเป็นจนถึง30 January แล้วนะตอนนี้ที่ยังกังวลอยู่คือมันไม่มี data นะครับแล้วถ้าเกิดมันไปออกจริงๆช่วงแบบก่อนประชุมเฟดขึ้นมาเนี่ยเผลอๆเฟดมันจะไม่ลดดอกเบี้ยเอานะอันนี้คือสิ่งที่ตลาดกังวลนะครับแต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมก็มองว่าเส้นเรื่องเนี่ยยังเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะขรุขระระหว่างทางนะแต่ว่ายังไงซะปลายทางเนี่ยเราก็มองว่ายังไงปีนี้เฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเสีย credibility ที่เขาเคยให้ไว้นะเพราะว่า guidance เนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่าจะลด2ครั้ง ในตอนประชุมตอนตุลาคม ตอนกันยายน
อืม
นะครับผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ถ้าเกิดเขาเสีย credibility ตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเคทีนี้ guidance บ้างครับ guidance Q4 บริษัทใน S&P 500 มองยังไงนะก็ guidance ที่ให้ไว้นะครับ70 บริษัทเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี guidance ที่มองว่าเป็นบวกเนี่ย33นะครับแล้วเป็นลบเนี่ย37นะครับทำเป็น ratio ออกมาก็พบว่าเป็น positive guidance เนี่ย 47% ก็คือมากกว่าค่าเฉลี่ย5ปี10ปีนะเพราะฉะนั้นแปลว่า management ก็ยังมองเหมือนเดิมครับคือ analyst ไม่ปรับไม่เป็นไรแต่ว่า management เนี่ยมองว่า มันไม่ได้แย่อย่างที่เป็น narrative ที่ตลาดคุยกันในตอนนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูตามราย sector เนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มที่ให้ guidance เป็นบวกเยอะมากที่สุดนะก็คือเทคโนโลยีนะครับ 21% จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ายังรายงานไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่นะครับเทคโนโลยีเนี่ยยังเหลืออยู่ประมาณสักแบบ15บริษัท
อืม
นะครับก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในส่วนนี้ เนาะโอเคทีนี้ไปดู preview Nvidia ดีกว่านะครับเพราะจริงๆแล้วผมว่า macro มันเดี๋ยวก็ฟ้าเปิดฟ้าปิดเป็นเรื่องปกตินะแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วคือเส้นเรื่องหลักมันไม่เปลี่ยนครับคือดอกเบี้ยเนี่ยยังไงก็ต้องลง นะครับ ทีนี้ผมว่าเรื่องหลักคือ earning เป็นหลักนะอ่ะผมทำมาให้ดูอาจจะดูภาพซ้ายบนก่อนนะครับซ้ายบนเนี่ยคือผมเอาตัว guidance ที่บริษัทให้นะครับเทียบกับ consensus ที่ market forecast เอาไว้ แล้วก็มาหาว่า spread มันเป็นเท่าไหร่ เพื่อดูว่ารอบแต่ละรอบเนี่ย market มีความคาดหวังสูงหรือน้อยแค่ไหน นะครับก็ต้องบอกว่าครั้งนี้market เนี่ยหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยมองมากกว่า guidance ประมาณสัก 1.8% ซึ่งผมว่าก็ไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับตอนที่เขาเคยขึ้นไปประมาณสัก2 ถึง 3% นะครับก็ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าโอกาส beat ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า นักวิเคราะห์ไม่ได้ forecast ไว้สูงขนาดนั้นนะนี่คือเรื่องแรกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาจจะดูภาพขวาซ้ายล่างนะครับซ้ายล่างเนี่ยเส้นทึบๆมันจะเป็นตัว forward PE นะครับมันจะตามด้วยเส้นปะแนวขวางซึ่งเป็นตัว PE band ของเขานะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ข้างบนลงมาก็คือบวก 2 SD จนมาถึงลบ 2 SD นะครับจะพบว่าตอนนี้ Nvidia เนี่ยมันเทรดอยู่ประมาณสักลบ 0.8 Standard Dev เท่านั้นเอง นะครับในขณะที่ตัวเส้นสีเทาหรือว่า EPS เนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า สิ่งที่นักลงทุนเห็นในราคาเขาที่มัน all time high เรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่มาจากการที่ตัว relate multiple PE ขึ้นมาแต่มาจากตัวกำไรหรือ EPS เนี่ยที่มันวิ่งขึ้นมาเร็วจริงๆนะครับประเด็นคือแล้วตัว PE มันจะกลับมา relate เมื่อไหร่ อ่ะอันนี้สำคัญนะครับซึ่งผมชวนมาดูภาพขวาบน ครับภาพขวาบนเนี่ยคือ year on year growth revenue ของเขานะครับปกติแล้วเนี่ยหุ้นถ้ามันจะ relate PE ขึ้นได้นะคือมีแรงส่ง2แรงอะทั้ง PE ตัวคูณที่สูงขึ้นแล้วก็ตัวกำไรที่ขึ้นด้วยเนี่ยแล้วคูณกันแล้วมันออกมาข้างหน้าเยอะๆเนี่ย มันจะอยู่ในเฟสที่ year on year growth นะครับเป็นขาขึ้น หรือบวกแล้วบวกมากขึ้นบวกมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เคยเกิดขึ้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ย Nvidia เนี่ยผ่านพ้นจุดที่ peak ของ growth มัน ผ่าน peak ของ growth ไปแล้วนะก็คือเคย200กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลงมา100ลงมาเนี่ย2หลักนะครับมันเลยทำให้ PE เนี่ยไม่สามารถกลับขึ้นไปเทรดสูงได้ นะแต่หุ้นมันขึ้นเพราะตัวกำไรนะ แต่รอบนี้น่าสนใจครับถ้าเกิดเรามาดู Q2 ไป Q3 เนี่ย Q3 ตอนนี้ตามที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะครับเขามองว่าตัว growth ของ revenue เนี่ยจะกลับขึ้นมาเป็น57เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะจบเฟสของการ slow down ของ growth แล้วถ้ามันทำได้จริงนะ แล้วมันจะกลับขึ้นมา ramp อีกครั้งหนึ่งนะครับคือภูเขาแรกผ่านไปแล้วมันกำลังอยู่ที่ตีนเขาแล้วกำลังจะกลับขึ้นไปภูเขาลูกที่2อีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ตัว multiple ไม่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีการ re-rate ขึ้นนะครับแต่ re-rate เยอะน้อยอยู่ที่ politics นะครับเพราะ Nvidia มันกลายเป็น politics proxy ไปละระหว่างอเมริกากับจีน แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะไม่ได้เทรดที่ลบ 0.8 SD เหมือนเดิมแน่ๆนะครับถ้าเกิดตัว revenue growth มันกลับมาเร่งขึ้น นะครับEPS growth ก็เหมือนกัน EPS growth เนี่ยตอนนี้จากที่ slow down ลงมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เป็น flat นะครับถ้าเกิดเอาตามที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะแต่ถ้าเกิดมันมากกว่าที่นักวิเคราะห์ให้ไว้เนี่ยคือมันจะกลับมาเร่งขึ้นเลยนะในไตรมาสนี้ นะครับ ทีนี้เราไปดู evidence อื่นๆเนาะว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเอา รายได้ TSMC มาให้ดูนะครับก็เป็นรายเดือนนะครับของเดือนตุลาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำระดับ all time high นะครับ all time high growth เนี่ยอยู่ที่ 17% year on year นะหลายท่านบอกอาจจะมองว่ามัน slow down ใช่มัน slow down แต่ถ้าเกิดเราไปดูใน detail จริงๆนะ เดือน 10 ปีนี้นะครับเทียบเดือน 10 ปีที่แล้วเนี่ยเดือน 10 ปีที่แล้วมันเป็นฐานสูงมากๆพอดี นะครับเพราะมันเป็นเดือนที่เปิดตัวหลาย Product พร้อมกันนะไม่ว่าจะเป็นตัว 3 นาโนของ iPhone 16 แล้วก็เป็นตัว Mac M4 สักอย่างนะถ้าจำไม่ผิดนะผมจำรุ่นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะเป็นรุ่นนั้นนะครับมันเลยมีการโหลดขึ้นมาตรงเนี้ยเยอะแต่ถ้าเกิดตัดตรงนี้ทิ้งจริงๆรอบนี้ยังโต 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วถ้าเกิดเราเอาเลขรายได้เดือนตุลาคมเนี่ยใส่ในเดือนพฤศจิก็คือสมมุติ
อืม
flat Q on Q เลยอะนะครับเดือนพฤศจิเนี่ยเทียบ year on year ก็จะโต 31% อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ slow down นะเพียงแต่ว่ามันเทียบฐานสูงที่มันมี season เข้ามาในช่วงปีที่แล้วมากกว่า นะครับแล้วถ้าเกิดเรามาเทียบตัว guidance ที่เขาให้ไว้นะครับว่ารายได้ในไตรมาส 4 เนี่ยเขามองไว้ประมาณสัก 1,000 billion ไต้หวันดอลลาร์นะตอนนี้ทำไปแล้วเนี่ยเกือบ 37% นะครับแปลว่าตอนนี้ถือว่าติด speed ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับงบ Q4 ของ TSMC ซึ่งก็มองว่าในช่วงที่มัน ramp มาในช่วงนี้ก็คือไม่น่าพ้นจากพวกการส่งออกพวกแบบตัวชิป high-end นะครับเพราะว่า week ที่แล้วผมเอาตัวเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาเล่าแล้วเนาะก็ภาพสอดคล้องกัน นะครับ โอเค อ่ะทีนี้ไปดู evidence อื่นเพิ่มเติมนะครับ Foxconn เพิ่งรายงานงบออกมา Q3 นะก็ ตัว revenue เนี่ยเราจะเห็นว่าที่มันพองขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ Cloud แล้วก็ Networking เนี่ยก็คือการประกอบเป็นตู้นะก็ในส่วนนี้โตขึ้นมาเป็นหลักนะครับคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าในไตรมาสนี้ก็คือ Cloud กับ Networking เนี่ยคือเป็นตัว remain the growth driver นะครับอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าในเดี๋ยวนะผมซูมให้ดีกว่า
อืม
แล้วเขาบอกว่า ในปี 26 เนี่ยนะจะ very optimistic outlook นะครับก็คือยังดีต่อเนื่อง นะครับสำหรับปี 26 นะตรงนี้นะครับยังมองดีอยู่นะปี 25 ตัวหนุนเป็น cloud ปี 26 ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับและที่น่าสนใจคือในไตรมาส 3 เนี่ยมีการส่ง AI server rack shipment น่ะอันเนี้ย 300% นะครับ 300% quarter on quarter นะครับคือมัน ramp แรงมากจริงๆ ก็ตามงบ Nvidia ที่น่าจะออกมาเป็นอย่างนั้น เพราะว่า revenue ใน Q2 เขาอยู่ 40 40 ต้นๆนะแต่ว่า Q3 เนี่ย revenue เขาจะ ramp ขึ้นมาประมาณ 54 billion นะครับก็อาจจะสอดคล้องกันนะครับกับ rack shipment ที่ออกมานะครับแล้วเขามองว่า ไอ้ rack shipment เนี่ยใน quarter 4เนี่ย ก็จะโตระดับ double digit เหมือนกัน Q on Q นะครับเพราะฉะนั้นก็คือหลักฐานที่ได้มาเพิ่มเติมผมว่าก็น่าจะพออุ่นใจได้ระดับหนึ่งที่คิดว่างบ Nvidia น่าจะออกมาน่าประทับใจนะครับ เพิ่มเติม AMD ในช่วง
อืม
กลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับ guidance ที่เขาให้ไว้นะ ในช่วงประมาณสัก3 ถึง 5 ปีถัดจากนี้นะครับ revenue นะครับให้ไว้ 35% growth นะครับ CAGR ตัว data center revenue ให้ 60% นะครับ gross margin ให้ประมาณสักช่วง 55-58 นะ operating margin นะครับให้มากกว่า 35 EPS ให้ 20 TAM ของตลาดนะให้1 trillion นะครับเดิมเขาให้ไปแค่ 500 billion หรือว่า 500,000 ของใหม่ปรับเป็น 1 ล้านล้านนะครับแล้วถ้าเกิดเราเอาในตัวของ data center revenue เนี่ยมาเทียบกับที่ consensus คาดไว้เขาให้เป้าไว้100นะฮะ ในช่วง 3-5 ปีเนี่ยนะครับให้เขาให้เป้าไว้100 billion นะสำหรับตัว data center revenue ถ้าเทียบกับ consensus คาดครับผมจะบอกเลยว่า ยืนยันคำเดิมครับไม่มีใคร forecast ถูกหรอก สำหรับตัวธุรกิจนี้นะขนาดนักวิเคราะห์ที่อยู่ที่
อืม อืม
Wall Street นะเขายังมองปี 30 เนี่ยอยู่ที่ 69 billion เท่านั้นเองนะครับก็เลยทำให้วันนั้นหุ้น AMD มันก็โดดขึ้นมา 9% นะครับ EPS เองเนี่ยเขาให้ไว้ 20 นะครับในช่วงสิ้นปี 30 นะตอนนั้นก่อนหน้าที่จะมี call ตัวเนี้ยหมายถึง Analyst Day ตัวเนี้ยนะครับนักวิเคราะห์ก็ forecast ประมาณ 19.6 นะเพราะฉะนั้นก็คือที่ออกมาเนี่ยถือว่า optimistic นะครับมากกว่าที่ analyst ทำเอาไว้ นะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Tech เนาะทีนี้
ได้ครับคิด
ผมไป
พี่ถามนิดนึง
ได้เลยพี่เอาเลย
เดี๋ยวพอดีได้เดี๋ยวพอดีเวลามันค่อนข้างจำกัดนะพี่ถามนิดนึงเดี๋ยวขอพี่โยกกลับมาสไลด์นิดนึงนะครับต้องบอกว่าพอฟังคิดไปเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2มุมเนาะมุมนึงเลยคือตัวเรื่องของ
ได้
มา macro headwind เนี่ยหลักๆเลยคือตอนนี้คือมันไม่เห็นตัวเลข
อืม
เศรษฐกิจมันทำให้คณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่ก็เหมือนกับกล้าๆกลัวๆและโทนบางครั้งก็ถอยๆออกมาอันนี้เป็นเส้นเรื่องแรกที่ทำให้ประเด็นเรื่องของตัวre-rate
ครับ
PE อ่ะในช่วงส่งท้ายปีอ่ะแรลลี่จะมีคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ยสองเรื่องนี้แหละนะครับเรื่องแรกคือผมว่างบ
อืม
Nvidia ต้องให้เบอร์หนึ่งเนี่ย confirm งบแล้ว outlook กับอีกอันนึงคือดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมอันนี้คือเรื่องหลักนะครับ
อืม
คิดกลับมาเรื่องรองนิดนึงคือตั้งแต่ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มเห็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับลบประเด็นลบบ้างเนาะเพราะประเด็นบวกเนี่ยมาไล่กันเข้ามาเยอะมากแล้วประเด็นลบเรื่องแรกก็คือเรื่องนี้ที่บอกไปนะครับ
อืม
สองเรื่องครับคิดคือจริงๆตอนนี้พี่ว่าคนกังวลเรื่องของตัว เศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีความกังวลมาก นะครับผู้บริหารไม่ได้มีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจเยอะนะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันเริ่มมี3ชาร์ตเนี้ยซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะถูก
อืม
broadcast กันเยอะเลยเยอะขึ้นเรื่อยๆในตามโซเชียลมีเดียนะ เรื่องแรก ไม่ได้ mention เรื่องของเศรษฐกิจไม่ได้มีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจแต่ mention เรื่องของคำว่า bubble เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งมันเริ่มทำระดับสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น article ที่พูดถึงเรื่อง bubble เมื่อเทียบกับในอดีตนะครับถามว่าโตขึ้นมาแรงไหมก็ต้องบอกว่านับตั้งแต่การเปิดตัวของ OpenAI ในปี 2023 จนถึงปัจจุบันตอนนี้คำพูดของเขา bubble เนี่ยแรงสุดอันนี้เรื่องแรกก่อนนะแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ห่างกับแต่ถือว่ายังห่างกับในอดีตอยู่นะ กับประเด็นถัดมาคนเริ่มเอาประเด็นเรื่องของตัว CDS ในฝั่งของตัว Oracle มาพูดเพิ่มเติมมากขึ้นและราคาหุ้นก็ in the price ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือตัว valuation นะครับคิดมองยังไงคือในเชิงของตัว bottom up ขึ้นมาเนี่ยคิดอธิบายไปไม่ว่าจะเป็น AMD ไม่ว่าจะเป็น outlook ของ Nvidia ไม่ว่าจะเป็น Jensen Huang ที่พูดถึงตัวเลข5แสนล้านในอดีตที่ผ่านมารวมถึง Hyperscaler 2 สัปดาห์นี่คือเหมือนจะขึ้นยกแผงสำหรับในฝั่งของตัวการลงทุนเลยนะครับสองประเด็นนี้พอเวลามันเอามาเวชกันเนี่ยเรามอง2ประเด็นนี้ยังไงประเด็นบวกรับไปแล้วส่วนประเด็นลบคิดว่ามันรับไปหรือยัง
โอเคก็เดี๋ยวผมสัก3คำถามแล้วกันนะคำถามแรกคือเรื่องของการ mention AI Bubble นะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดเราสังเกตมันจะเป็นการ
ได้ อืม อืม
mention ของ headline ที่สื่อเอามาเล่น
อ่า
อันนี้คือที่สื่อเอามาเล่นนะแต่ถ้าเกิดนักลงทุนไปเปิด
ครับ
Google Trend ดูนะครับก็ลองไป search คำว่า
อืม
Google Trend แล้วก็ AI Bubble ดูเนี่ยตอนนี้มันผ่าน peak มาแล้วนะครับคือต้องบอกว่าคำว่า
อืม
AI Bubble เนี่ยที่ mass ค้นหาเนี่ยมันเคยสูงกว่านี้ในช่วงมาสักเดือนที่แล้วนะแต่ตอนนี้มัน
อืม ครับผม
slow down ลงมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเรื่อง
อืม
AI Bubble เนี่ยตอนนี้ที่ยังเล่นกันอยู่เยอะๆคือสื่อมากกว่า
โอเค
นะครับเพราะข่าวมันขายได้นะมองงั้นนะแต่ผมดู earning แล้วผมว่า
อันนี้คือเรื่องแรก
มันยังไม่ขนาดนั้นนะครับอันที่2เลยคือตัว CDS เนี่ยของ Oracle ใช่ครับคืออันนี้เป็นตำหนิอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะมีเงินไม่ได้เยอะเท่าพวก Hyperscaler ที่ลงทุนตอนนี้ยังใช้ cash flow ตัวเองอยู่เลยยังไม่ได้กู้แต่ของ
ต้อง
Oracle เนี่ยกู้ละนะครับแล้วก็มันจะไปกิน free cash flow เขา ซึ่งใช่มันไปตำหนิแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันก็โดนปรับลงมาก่อนที่จะ gap up ขึ้นไปในช่วงประมาณสัก3เดือนที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เขารายงานงบมาแล้วได้
อือฮึ
backlog ซึ่งยังไม่ได้เงินนะได้แต่ backlog แล้วหุ้นก็ขึ้น 40% แต่วันนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันกลับลงมาที่เดิมละนะอาจจะต่ำกว่าเดิมด้วยนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นกับ Oracle เป็นเฉพาะตัวมากกว่านะครับแล้ว
อืม
ขนาดมันลงมาขนาดนี้ตัว overall market เนี่ยก็ไม่ได้ลงมากแปลว่าน้ำหนักเขาเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับ
โอเค
อีกเรื่องนึงเมื่อกี้ภาพโอเค valuation นะครับ valuation เนี่ยต้องบอกว่าผมว่าปีนี้มันอาจจะสูงแต่เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเราไปเทียบกันในอดีตเนี่ยเรากำลัง assume อยู่ว่า fundamental นะวันนี้กับเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยคือมันเหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
revenue growth เองก็ดีหรือแม้แต่ตัว use case ที่เกิดขึ้นเองก็ดีเนี่ยผมว่าวันนี้ตัว earning ของหุ้นเทคเนี่ยกับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้ววันนี้ตัวจริงๆแล้ว
อืม
margin ก็เรื่องหนึ่งนะ margin ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft ตัว Google นะครับตัว Amazon ตัว Apple เองก็ดีเนี่ยตอนนี้ margin น่ะทำ all time high อยู่
อืม
นะครับในขณะที่ top line เองเนี่ยสี่ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Microsoft Amazon Meta เนี่ย year on year growth ของเขาเนี่ยยังเป็นอัตราเร่งอยู่นะหมายถึงว่า year on year growth เนี่ย เป็นบวกมากขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับแล้วมันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยแค่2ไตรมาสเอง เนาะเราลองนึกภาพดูก็ได้ครับเวลาเราเทียบ year on year growth เนี่ยเราจะกลัวคำว่าฐานสูง นึกออกไหมเพราะพอเจอฐานสูงปุ๊บเนี่ยมันจะ
อาจริง
drop ลงแต่ว่ากลุ่มพวกนี้มันเพิ่ง
อืม
ramp มา2ไตรมาสเองแปลว่ามันเหลือครึ่งทางถึงจะเจอฐานสูงเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วรายได้พวกนี้มันไม่ได้แบบ
อืม
lumpy เป็นแบบคลื่นอ่ะมันเป็น recurring เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเจอฐานสูงเนี่ยมันจะน้อยมันจะยิ่งน้อยไปอีกแปลว่ารันเวย์มันจะไกลขึ้นนะครับเพราะงั้นผมเลยคิดว่าเรื่อง
อืม
valuation เนี่ยถ้าเกิดเราเอา playbook ว่า fundamental มันเหมือนกันใช่มันน่ากังวลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า fundamental มันต่างกันเยอะนะครับแล้วอย่างที่เคยเอาชาร์ตมาให้ดูคือ
อืม
ตัว PE ของ Mag 7 น่ะจริงๆอ่ะมันยัง trade band เนี่ยต่ำกว่า the rest นะเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ที่มันพาตลาดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเป็น the rest มากกว่าตัวของพวกเทคใหญ่
อืม
นะครับ
โอเค
แล้วผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าเกิดเราไปดูตามหน้าสื่อในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
Berkshire เองนะ Soros Fund หรือแม้แต่ มี ผมอยากให้ดู Stanley Druckenmiller เป็นหลักเลยนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยเพิ่มสัดส่วนหุ้นของ Google เข้ามาเพิ่ม Amazon เข้ามานะเพิ่มเยอะด้วยนะน่าจะ 2% 2.6% นะครับBerkshire ตอนที่เขาเพิ่ม United Health เขาเพิ่มแค่ 0.6 เองนะ แต่รอบนี้เขาเพิ่ม
อืม
Google เข้ามา 1.6% พอร์ตนะครับซึ่งมันติด
อืม
top 10 มาเลย แล้วก็ Stanley Druckenmiller เนี่ยเพิ่ม Amazon เข้ามาเนี่ย 2.6% ก็เลยคิดว่าถ้าเกิด Smart Money ยังเพิ่ม position ในพวกนี้อยู่ผมว่าเขาก็ไม่ได้มอง bubble ขนาดนั้นนะพี่
อืมโอเคนะครับอ่ะ
ครับ
นี่ก็คือภาพรวมนะครับทุกวันจันทร์ 9:30 นนะครับโดยทางคุณคิดนะครับวันนี้ขอบคุณทางคิดมากครับ
ครับครับสวัสดีครับนะครับ